สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกันกับรายการลุงน้ำตาลพาทำอีกแล้วนะครับให้มาดูกันครับตอนนี้ลุงน้ำตาลมาอยู่ที่บ้านแม่นาลีนะครับ ก็ มาเดินระบบให้เจ้าตู้ตัวนี้นะครับ เพราะเอาบอร์ดเขาซื้อต่อมามือสองแล้วบอร์ดไม่ดีนะครับหน้าจอก็เสีย ไปเดี๋ยวตอนนี้ลุงน้ำตาลก็เข้ามาอยู่ ที่บ้านลุงกับป้าที่จะมาทำให้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เดินระบบไว้คร่าวๆนิดๆหน่อยๆแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู ลุงน้ำตาลต่อแล้วจะใช้ได้ไหมแต่ตัวอื่นลุงน้ำตาลยังไม่ได้เช็คนะครับตอนนี้เดินระบบของบอร์ด ลุงน้ำตาลก็จะใส่บอร์ดของสีนะครับ5จอ มาเดี๋ยวลุงน้ำตาลขออนุญาต เข้าไป เดินสายก่อน อันนี้ กุญแจตัวนี้ไม่ดีปากมันทู่ปากมันทู่ กุญแจสกุไลตัวนี้ปากทู่ไม่ค่อยดี
ตัวใหม่
เดี๋ยวใส่สายตัวใหม่ให้เขา ตัวนี้นะ อันดับแรกเดี๋ยวลุงน้ำตาลจะใส่จอบอร์ดสี5จอเข้าไปก่อนนะครับ
ราคาขาย
เดี๋ยวยังไม่ต้องใส่ต้องดูก่อนว่ามันจะตรงป้ายตรงอะไรไหม เดี๋ยวค่อยใส่จอ มาเดี๋ยวมาเดินระบบของเจ้าตัวนี้กันก่อน เดี๋ยวหาสายก่อน สายไฟ ตอนนี้ก็ไล่สายเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ สายโฟเซนเซอร์ ปั๊ม solenoid วาล์วนะครับแล้วก็ปั๊มใส่เรียบร้อยแดงดำโอเค ถ้าเจ้าเก่าเดินสายไม่ผิดนะครับมันก็ต้องเดินสายถูก โอเคทุกอย่างขอหมดเรียบร้อย เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องกัน ว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ไป ก็ตอนนี้อยู่ที่แม่นาลีนะครับจังหวัดกำแพงเพชร อำเภออะไรลุง อำเภอเมือง
มันนี่หนูจะวาง
วางให้หน่อยดิ จะได้เสียบปลั๊กโอเคเดี๋ยวจะไปเสียบปลั๊กนะครับ อ่ะ มา
พร้อมแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
โอเคอันนี้จำนวนลิตรจำนวนไม่อยู่ไง จำนวน ราคาขายราคาขายอยู่ฝั่งไหน ราคาขายต้องอยู่ฝั่งนี้ โอเค
ปิดเครื่องก่อนวะ
ปิดกันก็ได้อะ ราคาขาย อ้วนไปเล็งดิตรงไหม เดี๋ยวมันจะไม่ตรง ราคาขายมันต้องอยู่ฝั่งนี้ซ้ายมือพี่ใช่ไหม
ใช่
ตรงยัง
อ่ะ ขึ้นอีกนิดนึง
สุดแล้ว
สุดละเออได้อยู่พอดีเดี๋ยวเห็นพอดีตรงเป๊ะเลย
อันนี้พอดียัง
ขึ้นอีกนิดนึง
หมดแล้วสุดแล้ว
เออก็ได้พอดีงั้นอะ
มาเดี๋ยวค่อยเก็บสายที่หลัง
ต้องเอานี้ออก
เดี๋ยวสายค่อยเก็บ
สวัสดีค่ะ
จำนวนเงินที่ใช่
มาเดี๋ยวไปดูกันว่า ตรงหรือเปล่า ถ้าไม่งั้นต้องถ้าไอ้พวกไอ้เนี่ยไม่ตรงก็ต้องหาตัดกระดาษเนี้ยราคา อันนี้ราคาขายจำนวนน้ำมันที่จ่ายไป จำนวนเงินที่ขายได้ ไม่ใช่ อันนี้ก็คือปิดไปไม่เกี่ยวเราไม่ต้องสนใจหรอก
สนใจ
เราดูแค่นี้กับจำนวนลิตรอยู่งี้ มาเดี๋ยวตอนนี้ไอ้นี่อ่ะเดี๋ยวจะไล่ระบบก่อน เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะกด นะลุง พูดถึงอ่ะเดี๋ยวดูคลิปก็ได้ว่าวิธีการทำยังไงเพราะว่าลุงก็ไปเปิดคลิปดูเงี้ยก็จะรู้แล้ว อ่ะ เดี๋ยวลุงน้ำตาลจะกดตั้งค่าก่อนนะครับที่ปุ่มเหลือง ค้างไว้ให้ดังติดนะครับ โอเคเราก็ไปที่หน้าจอเลย ตอนนี้หน้าจอก็ขึ้น เมนูแล้วนะครับ DL เราก็กดปุ่มเขียว เวลาตอนนี้น้องโอ๊คเวลาเท่าไหร่17เท่าไหร่ ครับลุง
21
7:21ใช่ไหม หลังจากตั้งเวลาเสร็จลุงน้ำตาลก็จะไปเปิดไฟแต่ลุงน้ำตาลไม่ใช้นะครับเพราะป้องกันจิ้งจกมันเข้ามาเข้าไป จิ้งจกมันชอบเข้าไปแล้วจะไปช็อตบอร์ดนะครับก็เลย บอกคุณลุงเขาว่าไม่ต้องใส่ดีกว่า ไฟตัวเนี้ยเพราะว่ามันจิ้งจกมันชอบเข้าไปช็อตบอร์ด นี่เวลาปิดไม่ต้องสนใจนี้น้ำมันขั้นต่ำนะครับ25 ลิตรมันจะตัดทันที
ครับ
การขายขั้นต่ำ10 บาทนะครับ
ครับ
แรงดันลุงน้ำตาลตั้งไว้ที่49นะครับ โอเคจบ มาเดี๋ยวทีนี้ตอนนี้ลุงน้ำตาลตั้งไว้ที่
สอง
200 ลิตร
200
เดี๋ยวต้องให้คุณลุงไปใส่มาเติมให้เต็ม มาทีนี้จะกดไล่น้ำมันก่อนนะครับ การกดไล่น้ำมันนะครับ ก็กดขาวกับเหลืองพร้อมกันนะครับกดไล่ลม
แกลลอน กดสองกด
กดขาวกับเหลืองพร้อมกันนะครับเนี่ยกด
สองที
คู่กันให้มันดังติดๆมันก็จะเป็นการไล่ลม
ติดติด
เอาใส่มาข้างในได้ไหม
ไม่แกนนี่อยู่
อ๋อโอเคมีแกลลอนก็ กดเลยทีนี้มันจะขึ้นคำว่าเทสนะครับเราก็กดปุ่มเขียวเลย
มันก็จะออก ปุ่มสลับกันปะ
ไม่
น้ำมันยังไม่ขึ้น
ก็กว่าจะเสร็จก็เล่นเอามืดเลยนะครับซึ่งตอนนี้ เดี๋ยวก็ต้อง ขอตัวลาคุณลุงคุณป้าไปก่อน
จ้า
เดี๋ยวมีอะไรโทรได้ทุกวัน ก็ EP นี้
นี่ดีเนี่ยเนาะ
ก็ต้องบอกเลยว่าเล่นเอามืดเพราะว่า ไล่อาการไปที่ปั๊มมันช็อตนะครับ ปั๊มมันช็อตแล้วพอเรา ลุงน้ำตาลยังไม่เคยเจออาการนี้นะครับคือ ปั๊มช็อตเนี่ยพอเสียบปลั๊กไปเปิดเครื่องปุ๊บมันช็อตเลยนะครับช็อตที่ power supply จนพังเลยนะครับ หรือเจ้าตัวกล่องจ่ายไฟนะ เล่นซับเสียไปฟรีหนึ่งตัวนะครับเพราะว่าอาการปั๊มช็อตแล้วมันช็อตลงที่ power supply หรือเจ้าตัวกล่องจ่ายไฟนะครับ ก็ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวลุงน้ำตาลก็จะเดินทาง ไป กลับชลบุรีนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เดี๋ยวลาคุณลุงไว้ก่อน
ครับผม
สวัสดีครับ ไปกันเลย
ครับผม